チャーナへっちゃらあたらからっぽの方が。
สวัสดีทุกท่านนะครับก็อยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกันนายเฟรดนะครับวันนี้ก็ทุกท่านมาอยู่กับ Dragonball Multiverse นะครับผมแต่วันนี้ไม่ใช่ Dragonball Multiverse ตอนที่ 25 นะแต่เป็น Dragonball Multiverse Special นะครับก็จะเป็นตอนพิเศษของ Dragonball Multiverse นั่นเองเพื่อที่จะเพิ่มความเข้าใจเกี่ยวกับ Dragonball Multiverse ในภาคนี้มากยิ่งขึ้นนะครับผมโดยการเสริมเรื่องราวของแต่ละจักรวาลนะครับให้ทุกท่านได้รู้ว่าที่มาของแต่ละจักรวาลนั้นเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับ special ของจักรวาลที่1นะครับกับจักรวาลที่ 10 ชื่อ special นี้ก็จะเป็นแผนการหยุดยั้งอันตรายของพระเจ้านะครับอาจจะเป็นอย่างไรมาชมกันเลยครับผม เมื่อ 5 ล้านปีที่แล้วในจักรวาลที่ 1 และ 10 บีบีดีกำลังดีใจที่ตนนั้นกำลังจะสร้างจอมมารบูได้สำเร็จ บีบีดีก็คือพ่อของบาบิดี้นั่นเองนะครับโดยบีบีดีนั้นได้บอกว่า ในที่สุดข้าก็ได้ทำสำเร็จแล้ว สิ่งมีชีวิตตัวนี้ จะไม่มีใครสามารถหยุดมันได้เลย ข้าจะครอบครองจักรวาล ข้าจะกำหนดชีวิต และข้าจะกำหนดความตาย ข้าจะอยู่เหนือกว่าพระเจ้า ทันใดนั่นเองไคโอชินทิศใต้กับไคโอชินทิศตะวันตกก็ได้โผล่มาอยู่ต่อหน้าบีบีดีแล้วก็ได้บอกว่า พระเจ้าอย่างเราไม่ยอมหรอกนะบีบีดีนั้นก็ตกใจที่ว่าไคโอชินแม่งอยู่ดีๆโผล่มาจากไหนกันวะ ฝั่งไคโอชินทิศตะวันตกก็ได้บอกกับไคโอชินทิศใต้ว่า ตอนแรกเราก็ไม่เชื่อหรอกนะว่าจะมีสัตว์ประหลาดที่ไร้กาจถูกสร้างขึ้นมาน่ะ แต่ดูท่าทางแล้วมันน่าจะจริงซะแล้วสิ จากนั้นเหล่าไคโอชินทั้งสองก็ได้สัมผัสพลังอันมหาศาลจากสิ่งที่บีบีดีนั้นกำลังสร้างขึ้นมาอยู่ ไคโอชินทิศตะวันตกก็คิดว่าโชคดีจริงๆที่พวกเขานั้นมาทันก่อนที่สัตว์ประหลาดตัวนี้นั้นจะถูกสร้างเสร็จบีบีดีเมื่อเห็นท่าไม่ดีก็ได้ไล่คาถาเตรียมโจมตีใส่ไคโอชินแต่ไคโอชินทิศใต้กลับรับพลังจากคาถาของบีบีดีนั้นได้อย่างสบายพร้อมกับบอกบีบีดีว่า เวทมนต์ของแกใช้ไม่ได้ผลกับพระเจ้าหรอกนะ เมื่อพูดจบไคโอชินทิศใต้ก็ได้พุ่งเข้าไปบีบคอบีบีดีแล้วบอกบีบีดีว่า บีบีดี แกฆ่าคนเป็นล้านๆเพื่อความต้องการของตัวแกเอง แถมยังคิดที่จะอยู่เหนือกว่าพระเจ้าอีก เพราะอย่างนั้นน่ะนะแกสมควรตายได้แล้ว บีบีดีที่ไม่มีทางสู้ได้เลยจึงได้สั่งให้ลูกน้องของตนนั้นโจมตีเหล่าไคโอชิน จากนั้นลูกน้องของบีบีดีก็กระโดดเข้าไปโจมตีไคโอชินทิศตะวันตก แต่ดูเหมือนว่าลูกน้องของบีบีดีนั้นจะกากเอามากๆโดนไคโอชินทิศตะวันตกนั้นจัดการได้เพียงเวลาแค่แวบเดียว ในขณะที่กำลังจะฆ่าลูกน้องของบีบีดีนั้นไคโอชินทิศตะวันตกก็ได้บอกว่าเจ้าพวกนี้โดนควบคุมแล้วโดยการล้างสมองน่ะตัดมาที่ไคโอชินทิศใต้กับบีบีดีบีบีดีไม่มีทางที่จะหนีรอดได้เลยไคโอชินทิศใต้จึงได้ปล่อยพลังเพื่อที่จะทำลายทั้งบีบีดีแล้วก็จอมมารบูที่กำลังจะถูกสร้างขึ้นมาด้วย จงหายไปซะ พลังที่ไคโอชินทิศใต้ได้ปล่อยไปนั้นมหาศาลเอามากๆจนทำให้บิบิดี้และสิ่งที่เขากำลังจะสร้างนั่นคือจอมมารบูนั้นสลายหายไป จากนั้นไคโอชินทั้งสองก็ได้วาร์ปกลับมายังดาวไคโอชิน เพื่อที่จะรายงานผลให้แก่ท่านไคโอชินสูงสุดรู้ จากเหตุการณ์ในครั้งนี้นั้นทำให้เหล่าไคโอชินนั้นเริ่มรู้ว่า พวกเขาจะต้องเริ่มการตรวจสอบภัยที่น่าจะเป็นอันตรายต่อจักรวาลของเขา และจะต้องรีบลงมือก่อนที่อันตรายนั้นจะเกิดขึ้น จากนั้นเหล่าไคโอชินก็เริ่มลงมือ 1,600,000 ปีที่ผ่านมาไคโอชินก็ได้ปิดการติดต่อกับโลกปีศาจ 7,000 ปีที่ผ่านมาเหล่าไคโอชินก็ได้หยุดกองทัพปีศาจที่จะมาลุกลานเอาไว้ได้ก่อนศักราชปี 424 ที่ดาวโคนัสไคโอชินก็กำจัดจอมมารคัตที่ต้องการที่จะปลุกฮิลเดอแกนเอาไว้ได้ก่อนเริ่มศักราชปี 242 เหล่าไคโอชินทั้ง 4 ทิศก็ได้ร่วมมือกันกำจัดกับซุปเปอร์ไซย่าในตำนานอย่างโบลี่เอาไว้ได้ ต่อมาในปี 507 ที่ดาวซอตันที่ 4 ไคโอชินทิศใต้ได้กำจัดกับแก๊งโบแจ็คได้อย่างง่ายดายเพื่อไม่ให้เป็นภัยคุกคามแก่ดาวดวงอื่น ในปี 712 ที่ดาวโคที่ 32 ก็ได้เกิดการสิ้นสุดยุคของสายเลือดจอมปีศาจเยือกแข็งด้วยฝีมือของท่านไคโอชินทิศเหนือที่มาพร้อมกับดาบแซดในตำนาน ปี 737 ที่ดาวเคราะห์เบจิต้าไคโอชินทิศตะวันตกก็ได้จัดการกับซุปเปอร์ไซย่าในตำนานได้อีกครั้ง เนื่องจากการยับยั้งของเหล่าไคโอชินทำให้จักรวาลที่ 1 และจักรวาลที่ 10 ไม่มีภัยอันตรายใดๆ แต่ก็มีบางสิ่งที่ทำให้2จักรวาลนั้นต่างกัน นั่นก็เพราะว่าในจักรวาลที่ 1 ปี 739 ชาววาก้าก็สามารถคิดค้นวิธีเดินข้ามจักรวาลได้ในที่สุด ส่วนที่เหลือก็เป็นไปตามที่ Dragonball Multiverse นั้นได้ดำเนินเรื่องมานั่นแหละครับผม และนี่ก็คือที่มาของเหล่าไคโอชินในจักรวาลที่ 1 จักรวาลผู้สร้างนั่นเองนะครับคิดเห็นกันอย่างไรกับภาคเสริมนี้นะครับ คอมเมนต์กันได้เลยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะกดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อติดตามตอนใหม่ๆนะครับผมตอนที่ 25 นั้นจะเป็นอย่างไรก็อย่าลืมมาติดตามชมกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า GG Bye.